บรรยากาศการคัดตัว U13 ของนักเตะ น้องๆอัสสัมชัญนะครับ
คืนพรุ่งนี้จะจองเป็นสองที่นอนห้องใหญ่
คัดตัววันแรกวันที่ 9
900
กุมภาพันธ์
900บวกแวต
ถ้าผ่านแอปบวกแวตแล้วมันจะคิด
ดูให้หน่อย กดเข้าไปแล้ว วัน คะ วันที่วันนี้อะค่ะที่ 9ค่ะ
แล้วเราจะส่งให้เขาทางไหนอะคะ
มาลุ้นกันวันที่ 11 นะ คัด 3 วัน คัดตัวมันซ้อมใหญ่เลย
ดูการวางเท้าการวางเท้าวาง
เช็คทดสอบ โอเคนะ พี่ไก่ได้ยินไหมครับ
คัดตัวเหมือนซ้อมจริงเนี่ย
สำหรับเด็กๆนะครับ ที่ได้รับการทดสอบนะครับหรือได้รับแบบฝึกไปแล้วขอให้ทุกคนทำเต็มที่ได้เลยนะครับ แสดงศักยภาพแสดงฝีมือนะครับที่เรามีให้คณะกรรมการได้เห็นนะครับ ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับ
แลกเบอร์ไว้
movement ต่างๆนะครับแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาเลยครับเพราะว่าคณะกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการที่อยู่ข้างล่างที่สนามหรือว่าคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ที่อยู่ข้างบนนะครับเราจะดูทุกอิริยาบถของท่านเลยนะครับ ขอให้ทุ่มเทให้เต็มที่ครับเราจะมีเวลา ตรงนี้อีกประมาณ2 ชั่วโมงแค่นั้นครับทุ่มเทให้เต็มที่นะครับ
เด็กๆมันก็ยังบ่ทันได้แล้วห่าลางคนก็มาแต่ทางไกลก็มี
ก็ประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงเที่ยงนะครับท่านผู้ปกครองนะครับด้านหลังนะครับเราจะมีโรงอาหารบริการนะครับด้านหลังนะครับ
ยังบ่ทันได้ นั่นอยู่
สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับส่วนเด็กๆเราจะมีอาหารกลางวันเลี้ยงนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับก็จะอยู่ด้านหลังในส่วนจุดรับรายงานตัวของเรา
ตอนแรกจะไปที่ไปมา เขามีที่คนดีก็เลยชวน
ในช่วงเช้านี้นะครับเราก็จะแยกเป็นแต่ละฐานแต่ละตำแหน่งนะครับซึ่งจะดู บางตำ ในขณะที่เด็กๆทำการทดสอบอยู่นั้นนะครับคณะกรรมการกิตติมศักดิ์นะครับท่านก็ได้เพ่งเล็งแล้วก็มองนะครับว่าเห็นความสามารถนะครับเห็นปฏิกิริยาต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีติ๊ก ให้คะแนนแล้วนะครับบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆที่มาร่วมในการคัดเลือกในครั้งนี้ครับทำให้เต็มที่นะครับแสดงศักยภาพของเด็กไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ